พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วยครับ พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้าอยู่ในหนึ่งโครินธ์นะครับ บทที่สิบ ข้อที่ยี่สิบสามนะครับ จนถึงจบบท แล้วก็ไปถึงบทที่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งนะพี่น้องครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบนะครับ ข้อที่ยี่สิบสามนะ ถึงบทที่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งเลยนะพี่น้องครับนะ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน สองพันสิบเอ็ด นะครับ อยากให้พี่น้องเปิดพระคัมภีร์นะครับ แล้วเรา อ่านไปด้วยกันนะพี่น้องครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบนะครับ ข้อที่ยี่สิบสามนะครับ เราทำทุกสิ่งได้ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์ เราทำทุกสิ่งได้ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นทำให้เจริญขึ้น อย่าให้ใครเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆ ทุกสิ่งที่ขายตามตลาดเนื้อนั้นรับประทานได้ ไม่ต้องถามอะไรเนื่องจากมโนธรรม เพราะแผ่นดินโลกกับสรรพสิ่งในโลกนั้นเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า และถ้าใครที่ไม่เชื้อเชิญ พวกท่านเข้าไปในงานเลี้ยง และท่านต้องการจะไป นะทุกสิ่งที่เขาตั้งไว้ให้รับประทานก็รับประทานได้ โดยไม่ต้องถามอะไรเนื่องจากมโนธรรม แต่ถ้ามีใครมาบอกพวกท่านว่า ของนี้เขาถวายแก่รูปเคารพแล้ว ท่านก็อย่ารับประทาน เพื่อเห็นแก่คนที่บอกนั้น และเพื่อเห็นแก่มโนธรรมด้วย ข้าพเจ้าไม่ได้หมายถึงมโนธรรมของท่าน แต่หมายถึงมโนธรรมของคนที่บอกนั้น ทำไมเสรีภาพของข้าพเจ้าจะต้องถูกตัดสินด้วยมโนธรรมของคนอื่น ถ้าข้าพเจ้ารับประทานด้วยขอบพระคุณ ทำไมข้าพเจ้าต้องถูกว่าร้ายเพราะสิ่งที่ได้ขอบพระคุณนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะรับประทานจะดื่ม หรือจะทำอะไรก็ตาม จงทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า อย่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทั้งพวกยิวและพวกกรีก หรือคริสตจักรของพระเจ้าหลงผิดไป และให้เป็นเหมือนข้าพเจ้าเองที่พยายามทำทุกสิ่ง เพื่อให้พอใจทุกคน ไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่เห็นแก่ประโยชน์ของคนมากมาย เพื่อให้เขาทั้งหลายได้รับความรอด นะแล้วก็บทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งนะครับ อาจารย์เปาโลพูดต่อว่า ท่านทั้งหลายจงทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างของพระคริสต์ อาเมนนะพี่น้องครับ พี่น้องจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลนะครับ เช้าวันนี้พระคัมภีร์ดีมากๆเลยพี่น้องครับนะเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับ ในสิ่งที่อาจารย์เปาโลเขียนนะครับ แล้วเราจะสะท้อนออกมานะพี่น้องครับ นะก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับถ้อยคำของพระเจ้า ในทุกๆเช้าที่เข้ามาเตือนสติเข้ามาหนุนใจและประทานกำลังครับนะให้เราทุกคนนะครับในแต่ละวัน เริ่มต้นวันใหม่นะครับด้วยความสดใหม่ครับนะและด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าจริงๆพี่น้องครับ เราจำเป็นที่จะต้องเตือนใจเราทุกวันนะครับด้วยพระวจนะคำของพระเจ้าครับ นะเพื่อที่เรานั้นจะดำเนินชีวิตอย่างผู้ที่มีปัญญานะครับและดำเนินชีวิตโดยมีพระวิญญาณของพระเจ้าครับเสริมกำลังเราพี่น้อง พี่น้องจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลถึงหนึ่งโครินธ์ถึงโครินธ์นะครับในหนึ่งโครินธ์นะพี่น้องครับความจริงอย่างที่เคยบอกหลายครั้งนะครับว่าคริสตจักรที่โครินธ์เป็นคริสตจักรที่มีปัญหามากจริงๆพี่น้อง และอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายฝากนะครับหนึ่งโครินธ์ไปเนี่ยเพื่อแก้ไข นะปัญหาต่างๆมากมายเลยครับนะคริสตจักรโครินธ์เป็นเมืองใหญ่นะครับแล้วก็ผู้คนต่างๆก็ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่เรียกว่ารับอิทธิพลของโลกนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เชื่อใหม่นะครับ แล้วก็ไม่มีพื้นฐานของพันธสัญญาเดิมด้วยพี่น้องครับนะเป็นผู้เชื่อที่เรียกว่าเป็นชาวต่างชาติซะเป็นหลักเลยครับ ดังนั้นเมื่อมาพบพระเจ้า นะครับมานมัสการพระเจ้าในคริสตจักรเนื่องจากเขาไม่มีพื้นฐานพันธสัญญาเดิมนะครับไม่มีความเข้าใจเรื่องพระเจ้าอย่างดีเพียงพอ นะเขาเอาค่านิยม นะของโลกในเวลานั้นเข้ามาด้วยในคริสตจักรครับเกิดปัญหามากมาย นะไม่ว่าจะเป็นความเย่อหยิ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งแยก นะแบ่งแยกชนชั้นรายได้นะครับเป็นทาสเป็นไทยเยอะแยะเลยพี่น้องครับนะทางด้านรายได้ด้วยนะครับมีชนชั้นมีการแบ่งแยกเอาค่านิยมของโลกเข้ามาในคริสตจักรด้วยพี่น้อง นอกจากมีความเย่อหยิ่งมีการแบ่งแยกนะครับมีความประพฤติผิดในแง่ความบาปด้วยครับ นะและที่สำคัญมีความประพฤติผิดทางด้านเพศด้วยครับเกิดขึ้นในคริสตจักรพี่น้อง และนอกจากนั้นนะครับก็มีการฟ้องร้องกันด้วยครับนะคริสเตียนฟ้องร้องคริสเตียนด้วยกัน นะครับนำความเสื่อมเสีย มาสู่คริสตจักร และที่สำคัญนะครับการฟ้องร้องในยุคนั้นนะพี่น้องครับมันไม่เหมือนสมัยนี้นะครับที่ฟ้องร้องโดยที่ระบบศาลนั้นยุติธรรม แต่คริสเตียนในยุคนั้นนะครับหรืออาณาจักรโรมในยุคนั้นการฟ้องร้องเนี่ย นะความยุติธรรมนั้นอยู่ที่ว่า ใครเนี่ยมีสถานะทางสังคมที่สูงกว่าครับ คนที่มีสถานะทางสังคมที่สูงกว่า ก็จะได้เปรียบครับนะในเรื่องการว่าความคดีความนะครับศาลก็จะตัดสินเอ็นเอียงนะครับเข้าข้าง นะคนที่มีอิทธิพลนะครับหรือมีสถานะทางสังคมที่สูงกว่านะครับเนื่องจากสังคมไม่เท่าเทียมกัน ดังนั้นการฟ้องร้องในคริสตจักรที่เกิดขึ้นก็คือเป็นการเรียกว่า เรียกว่า oppress นะครับเรียกว่าการข่มขู่คุกคามนะเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบคนที่เรียกว่ายากจนกว่าหรือมีสถานะต่ำกว่าครับนะครับนะ แล้วก็ ความบาปเยอะแยะเลยพี่น้องครับนะและหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการรับประทานอาหารครับ นะมีในบทที่แปดนะครับถ้าเราเห็นอาจารย์เปาโลพูดถึงการรับประทาน ใน เรียกว่าพระวิหาร ของคนในยุคนั้นนะครับ พี่น้องครับทำไมเรื่องอาหารเรื่องเนื้อของถวายรูปเคารพถึงเป็นเรื่องใหญ่มากในเวลานั้นนะครับ ก็ต้องอธิบายพูดถึงบริบทก่อนนะพี่น้องครับบริบทอาณาจักรโรมันในสมัยนั้นนะครับ พี่น้องอาณาจักรโรมันในสมัยนั้นนะครับมีแต่คนนับถือรูปเคารพครับแล้วก็มีพระต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็มีวิหาร นะวิหารของพระต่างๆนะพี่น้องครับ และความจริงวิหารของพระต่างๆนะครับ ความจริงแล้วเป็นนอกจากเป็นเรื่องความเชื่อแล้วนะครับ จริงแล้วเป็นศูนย์กลางของการทำธุรกิจด้วยพี่น้อง นะความกินดีอยู่ดีนะครับขึ้นอยู่กับพระวิหารครับ หมายความอย่างนี้ครับหมายความว่าคล้ายๆเหมือนกับเป็น connection นะพี่น้องครับ ของแวดวงคนทำธุรกิจ นะการที่เขาเข้ามาอยู่ในพระวิหารเดียวกัน นะครับรับประทานอาหารร่วมกัน แน่นอนครับการพูดคุยการรับประทานอาหารมันคงไม่ใช่กินข้าวอย่างเดียวพี่น้องนึกภาพออกนะครับ นะเป็นโครินธ์เป็นเมืองค้าขายครับพี่น้อง ดังนั้นก็เป็นการสร้าง connection นะเป็นการสร้าง connection นะครับเป็นการพูดคุยธุรกิจดังนั้นจึงไม่ได้เป็นแค่มา มานมัสการพระในวิหารอย่างเดียวพี่น้องครับ นะพูดถึง connection พูดถึงเครือข่าย นะครับพูดถึงการทำ ผลประโยชน์ร่วมกัน นะการลงทุนร่วมกันการค้าขาย เป็นการแบ่งปันเรียกว่า Market Intelligence ด้วยนะพี่น้องครับนะข่าวสารข้อมูลความเคลื่อนไหวทางตลาด ก็เกิดขึ้นในพระวิหารพี่น้องครับ ดังนั้นคริสเตียนนะครับเมื่อเป็นผู้เชื่อแล้วเนี่ยเมื่อ ไม่ไปในพระวิหารนะครับ ของพระของพระเขานะพระอื่นนะครับ บางทีก็จะ เรียกว่าถูกตัดขาดออกจากเครือข่าย แวดวงในการทำมาหากินนะพี่น้องครับในธุรกิจนักธุรกิจการลงทุนข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตหลายครั้งเกิดขึ้นในสังคมในนั้นแหละครับพี่น้อง นะบทที่แปดอาจารย์เปาโลเตือนครับว่าหลายครั้งเนี่ย ผู้เชื่อที่เมื่อรับเชื่อพระเยซูแล้วเนี่ยก็ยังกลับไป กลับไปในวิหารของพระเหล่านั้นนะครับ และแน่นอนในวิหารพระเหล่านั้นนะครับเนื้อต่างๆที่เขามารับประทานนะครับเขาไปเซ่นสรวงบูชาพระต่างๆเหล่านั้นอยู่แล้วครับแล้วก็มา มารับประทานกันพี่น้องครับอาจจะต้องมีประเพณีมีพิธีกรรมด้วยนะครับก่อนรับประทานอาหารก็ต้องมีพิธีกรรมในการเซ่นไหว้ เทพต่างๆก่อนที่เขาจะรับประทานอาหารร่วมกันครับอาจารย์เปาโลจึงเตือนผู้เชื่อครับ ว่าหลายครั้งผู้เชื่อเนี่ยต้องจ่ายราคาครับ นะเข้าไปไม่ได้ นะเข้าไปแล้วเนี่ยก็เรียกว่าต้องไปไหว้รูปเคารพเขาต้องไปนมัสการพระอื่นพี่น้องครับอันนี้เป็นการจ่ายราคานะครับ ของผู้เชื่อในยุคนั้นพี่น้อง นะผู้เชื่อในยุคนั้นนะครับซึ่งอาจารย์เปาโลก็เตือนในบทที่แปดครับ ว่าอย่าไปมีส่วนในนั้นนะในการรับประทานเนื้อในพระวิหารนะครับนะ ในในบทนี้นะครับบทที่สิบอาจารย์เปาโลก็กลับมาเรื่องการรับประทานเนื้อครับนะ อาจารย์เปาโลบอกว่า บางคนชวนเราไปกินข้าวที่บ้าน แล้วเนื้อเนี่ยเขาก็เนื้อแน่นอนครับบรรดาเนื้อสัตว์ต่างๆนี้ก็ส่วนใหญ่ซื้อมาจากตลาด และเนื้อสัตว์ที่ขายในตลาดนะพี่น้องครับส่วนใหญ่ก็มาจาก การถวายพระวิหารแล้วครับแล้วเขาเอามาขายในตลาดต่อพี่น้อง ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกผู้เชื่อนะครับว่า เวลาเขามาอาหารมาให้กินแล้วก็ไม่ต้องถาม นะก็รับประทานได้ อาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าในข้อที่ยี่สิบห้านะครับบอกงี้ครับว่าทุกสิ่งที่ขายตามตลาดเนื้อนั้นรับประทานได้ ไม่ต้องถามอะไรเนื่องจากมโนธรรม อาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าแผ่นดินโลกสรรพสิ่งทั้งหมดเป็นของพระเจ้าครับ นะถ้ามีคนเชื้อเชิญเราไปรับประทานที่บ้านเขานะครับ เมื่อเขาตั้งอะไรไว้บนโต๊ะก็ไม่ต้องถามก็รับประทานได้ครับขอบคุณพระเจ้านะครับและอาจารย์เปาโลก็พูดต่อนะครับว่า แต่ถ้าเกิดนะอาจารย์เปาโลยกตัวอย่างนะครับในข้อในในในตอนนี้นะว่าแต่ถ้ามีผู้เชื่อบางคนที่อาจจะมีความเชื่อที่เรียกว่าใช้คำว่าอ่อนแอกว่านะครับ นะแล้วก็ มาชี้ว่าอันนี้เป็นเนื้อที่เขาถวายรูปเคารพแล้วอาจารย์เปาโลก็บอกในข้อยี่สิบแปดครับเราก็ไม่ต้องรับประทาน นะเพื่อเห็นแก่มโนธรรมของเขา ไม่ใช่มโนธรรมของเราพี่น้องเห็นภาพนะครับอาจารย์เปาโลบอกนะครับ ในข้อยี่สิบสามอาจารย์บอกว่าเราทำทุกสิ่งได้ นะเรามีเสรีภาพครับในพระเยซูคริสต์ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์ เราทำทุกสิ่งได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นจะทำให้เราจำเริญขึ้น ข้อที่ยี่สิบสี่นะครับอย่าให้ใครเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่จงเห็นแก่ประโยชน์คนอื่นๆพี่น้องครับในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับอย่างน้อยเราเห็นอยู่สามประการนะพี่น้องครับนะ ที่ สอนเราครับเป็นหลักยึดนะครับ ในการ ทำสิ่งต่างๆในการตัดสินใจนะพี่น้องครับประการแรกเลยนะพี่น้องครับ อาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าจริงๆเราทำทุกอย่างได้ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราทำนั้นจะเป็นประโยชน์ ผู้เชื่อคริสเตียนนะครับเรามีเสรีภาพรับประทานเนื้อที่ไหว้รูปเคารพมาก็ได้ครับ นะเพราะว่า พระเจ้าสร้างทุกสิ่งนะพระเจ้าครอบครองทุกอย่างครับและสิ่งใดที่ที่พระเจ้าชำระแล้วเราก็รับประทานได้ อาจารย์เปาโลบอกอย่างนี้นะครับว่าเกณฑ์ก็คือว่า ในข้อที่สามสิบเอ็ดครับ นะ เหตุฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตาม อันนี้เป็นหลักยึดเลยที่สำคัญมากนะครับ จงทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าในข้อที่สามสิบเอ็ดครับพี่น้อง คำถามเลยครับเราทำสิ่งนี้แล้วเนี่ยถวายเกียรติพระเจ้าไหม นะถ้าไม่ถวายเกียรติพระเจ้าอย่าทำพี่น้อง ถ้าทำแล้วพระเจ้าได้รับการดูหมิ่นดูแคลนอย่าทำพี่น้องครับอาจารย์เปาโลให้หลักง่ายๆเลยครับ แน่นอนนะเรามีเสรีภาพเราไม่ได้อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติอีกต่อไปนะพระเยซูคริสต์เจ้ามาเติมเต็ม ธรรมบัญญัติให้ครบถ้วนแล้วครับเราดำเนินชีวิตอย่างมีเสรีภาพในพระเยซูพี่น้อง เหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลบอกนะครับเขาชวนเราไปที่บ้านเขาเอาอาหารไหว้รูปเคารพมาไม่ต้องถามรับประทานได้เลยขอบพระคุณพระเจ้าเพราะทุกอย่างมาจากพระเจ้า นะในการรับประทานอาหารนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่อาจารย์เปาโลสอนเรานะพี่น้องครับ สิ่งที่เราทำ ถวายเกียรติพระเจ้าหรือเปล่า ประการที่หนึ่งนะครับพี่น้องนะถวายเกียรติพระเจ้าหรือเปล่า ประการที่สองนะครับ พบในข้อที่ สามสิบสอง สามสิบสามครับ บอกว่า อย่าเป็นต้นเหตุให้ยิวหรือกรีกหรือคริสตจักรของพระเจ้าหลงผิดไป และอาจารย์เปาโลบอกข้าพเจ้าพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนพอใจ นะไม่ใช่เห็นแก่ประโยชน์ตัวเองครับ เห็นกับความรอดของเขาพี่น้องประการที่สองนะครับ ถ้าสิ่งที่เราทำ นะทำให้คนอื่นสะดุด นะทำให้คนอื่นนั้นรู้สึกว่าเป็นอันตรายกับความเชื่อของเขา อาจทำให้เขาไม่ได้มาสู่ความรอดเนื่องจากว่าเขายังเป็นผู้เชื่อใหม่อยู่เพราะความเชื่อก็ยังไม่เข้มแข็งก็ยังไม่รู้พระคัมภีร์มากเท่าเรา มีความรู้จักพระเจ้ามากเท่าเรารับพระคุณพระเจ้า นะเขายังยึดติดอยู่กับกฎเกณฑ์บางอย่าง นะ สิ่งที่เราทำเราก็เห็นแก่เขาด้วยพี่น้องครับเห็นแก่มโนธรรมเขา นะอาจารย์เปาโลบอกอย่างนี้นะครับว่าท่านทำให้ทุกคนพอใจเนี่ยไม่ใช่เพื่อ เพราะว่าไม่ใช่เพราะท่านไม่สเคียวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าท่านรู้สึกไม่มั่นคงท่านต้องการคะแนนนิยมจากคนอื่นไม่ใช่นะพี่น้องครับอาจารย์เปาโลพูดชัดเจนครับ เพื่อให้เขาทั้งหลายได้รับความรอด เห็นแก่ความรอดของเขาครับ นะ ผู้เชื่อเติบโตระดับการเติบโตการเดินทางไปกับพระเจ้าไม่เท่ากันพี่น้องครับ เห็นแก่ความรอดของเขาอย่าให้เขาสะดุด เพื่อให้เขามาเดินกับพระเจ้าจนกระทั่งเขาเข้มแข็ง จนกระทั่งเขาเติบโตกับพระเจ้ารู้พระคัมภีร์ ลึกลงลึกในพระคำพระเจ้าเข้าใจพระคำพระเจ้า อาเมนนะครับอาจารย์เปาโลเห็นแก่ผู้เชื่อใหม่ครับ คนเหล่านี้อาจยังไม่เติบโต นะ และประการสุดท้ายนะพี่น้องครับพบในข้อที่สิบบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งนะครับเราจำเป็นต้องมีแบบอย่างครับพี่น้องอาจารย์เปาโลว่าทำตามแบบอย่างข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างพระเยซูคริสต์ นะอาจารย์เปาโลได้เรียกร้องครับ ว่าให้เราเลียนแบบชีวิตของท่านอาจารย์เปาโลอย่างนี้นะครับ นะ การดำเนินชีวิตของท่านเพื่อเห็นแก่ความรอดของคนอื่น การที่ท่านทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าพี่น้องอันนี้เป็นเกณฑ์สั้นๆนะครับสามข้อด้วยกัน ในการแบ่งปันพระคำพระเจ้าในเช้าวันนี้นะพี่น้องครับ ความจริงแล้วพี่น้องครับ พระคำตอนนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยครับสำหรับยุคปัจจุบันพี่น้อง ยุคปัจจุบันนะครับ พี่น้องครับถ้าเราดูพระคำตอนนี้อย่างชัดเจนนะพี่น้องครับเราจะเห็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง นะ ระหว่าง เรียกว่าสิทธิส่วนบุคคลของเรา เสรีภาพไงครับนะเสรีภาพส่วนตัวของเรา สิทธิส่วนบุคคลของเราครับ กับ ชุมชน ความเป็นชุมชนที่อยู่ด้วยนะครับ นะ สมัยปัจจุบันนะพี่น้องครับเรา ครอบครัวเล็กลงเรื่อยๆ นะครับแล้วบางคนก็อยู่คนเดียวนะครับ หลายครั้งสังคมเราก็เล็กลงเรื่อยๆพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้เรามีเพื่อนสนิทกี่คนครับ เรามีเพื่อนสนิท คนที่เป็นชุมชนของเราอยู่กี่คนครับ ผมเชื่อเลยว่าน้อยจริงๆพี่น้องครับ เมื่อเทียบกับยุคก่อนๆนะ เมื่อเทียบกับยุคก่อนๆนะครับ ครอบครัวเดี๋ยวนี้เป็นครอบครัวเดี่ยวนะครับบางคนครอบครัวบางคนไม่มีลูกด้วย นะครับ ครอบครัวเดี่ยวครอบครัวเล็กๆบางคนอยู่คนเดียวด้วยครับ คนโสดนะครับเทียบกับสมัยก่อนนะพี่น้องครับอยู่เป็นครอบครัวขยาย นะพี่ป้าน้าอาลุงป้าอยู่กันทั้งบ้านเลยครับมีบ้านหลังหนึ่งมีสามเจเนอเรชัน นะตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นพี่น้องครับ ดังนั้นความอยู่ความเป็นอยู่เนี่ยแตกต่างกันมากเลยพี่น้องครับ และสมัยนี้เราเน้นเรื่องความเป็นปัจเจกบุคคล เน้นเรื่องสิทธิมนุษยชนน้องเห็นนะครับ สิทธิของฉัน ฉันทำได้ไม่ต้องไม่ต้องแคร์คนอื่น นะไม่ต้องสนใจคนอื่นว่าคนอื่นเขาจะว่ายังไง นะบางคนผมฟังสัมภาษณ์นะครับบางคนเขาต้องการแสดงตัวเองนะครับเพศสภาพของเขาใหม่ นะแต่ นะเป็นผู้ชายใส่กระโปรงหรืออะไรก็ได้อย่างนี้นะครับนะ ก็แล้วเขาก็ไม่แคร์คนอื่นแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะแคร์คนอื่นทำไม คนอื่นไม่ได้มาเดือดร้อนกับฉัน นะนี่คือสภาพสังคมในปัจจุบันครับนะที่เน้นความเป็นปัจเจกบุคคล นะอย่างสุดโต่งเลยพี่น้องครับนะ นะในขณะที่สังคมเมื่อก่อนนะเราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ ปู่ย่าตายายลุงตาปุงป้าน้าอาถึงหลานเลยนะพี่น้องครับมีหลายเจเนอเรชันการอยู่จะต้องอยู่ร่วมกันครับ เห็นอกเห็นใจกัน เข้าอกเข้าใจกันการสื่อสารการวางตัวการพูดจา นะไม่ได้มีเราอยู่คนเดียว แต่เราคนเดียวหมายถึงทั้งครอบครัวพี่น้องครับ นะต่างกันนะพี่น้องครับต่างมากๆเลยครับความเป็นปัจเจกบุคคล นะสิทธิของฉันฉันจะทำกับความเป็นครอบครัวใหญ่ชุมชนใหญ่พี่น้องครับ เพราะพี่ตอนนี้อาจารย์เปาโลบอกครับว่าเราต้องสมดุลพี่น้อง สมดุลนะครับระหว่างการที่เราจะใช้สิทธิ์ส่วนตัวของเรา กับ กับสังคมที่เราอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นในคริสตจักร นะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามพี่น้อง นะเราต้องระมัดระวังครับอย่าให้เป็นหินสะดุด โดยเฉพาะยิ่งโดยเฉพาะยิ่งอาจารย์เปาโลบอกครับ กับผู้เชื่อใหม่ที่อยู่ในคริสตจักรที่เขายังไม่เติบโต อย่าให้เราเป็นหินสะดุด ที่ทำให้เขานั้นหลุดจากทางพระเจ้าไปครับเยอะแยะพี่น้องครับนะเรื่องราวมากมายครับความจริงเราสามารถเอ็กซ์ไซส์เรียกว่าใช้สิทธิของเราได้เลยไม่ต้องมีใครมาสนใจไม่ต้องสนใจคนอื่น แต่หลักการที่อาจารย์เปาโลให้ครับพี่น้องครับ สิ่งที่เราทำถวายเกียรติพระเจ้าหรือเปล่า ประการที่หนึ่ง นะเราไม่ได้ ดันจนสุดโต่งนะครับว่าต้องใช้สิทธิส่วนบุคคลจนสุดโต่งเลย อันนั้นเป็นสิ่งที่ยุคปัจจุบันเขาสอน นะแต่พระคัมภีร์ไม่ได้สอนแบบนั้นพี่น้องครับ พระคัมภีร์สอนครับว่าเราทำทุกสิ่งได้ก็จริง ในพระคริสต์ครับนะแต่ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราทำเป็นประโยชน์ และอาจารย์เปาโลบอกในข้อที่หนึ่ง เราทำทุกอย่าง ถามว่าเราถวายเกียรติพระเจ้าไหม คำถามเดียวสั้นๆครับเอาพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราด้วยครับ ในสมการชีวิตของเรา ถามพระเจ้าไหม ว่าสิ่งที่เราทำนั้นถวายเกียรติพระเจ้าไหม อาเมนนะพี่น้องครับนะแล้วก็ประการที่สองนะครับ นะเห็นแก่คนอื่นด้วย ในชุมชนที่เราอยู่ร่วมกันครับเราไม่ได้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวตามลำพังในสังคมครับพี่น้อง เรายังมีคนต่างๆคนรุ่นปู่รุ่นย่าคนต่างๆมากมายนะ กับวาทกรรมที่บอกว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มาดูแลฉันไม่ได้มาเลี้ยงดูฉันฉันจะไปแคร์ทำไม อันนั้นเป็นเรื่องของคนในยุคปัจจุบันครับที่อยู่โดดเดี่ยวลำพังอยู่คนเดียว นะแต่พระคัมภีร์บอกไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราอยู่เป็นชุมชนพี่น้องในคริสตจักรเราเป็นชุมชนครับเป็นครอบครัวใหญ่ อาเมนนะพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าเวลาเราแต่งตัวมาคริสตจักรเราก็ต้องระวัง นะอันนี้ผมพูดถึงประยุกต์จ้ะ เราก็ไม่ได้แต่งตัวสั้นจนโป๊จนเกินไป นะครับให้เกียรติคริสตจักรให้เกียรติชุมชน ให้เกียรติผู้สูงวัย ให้เกียรติอาจารย์นะเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวพี่น้อง นะหรือแม้กระทั่งเพศสภาพพี่น้องครับ นะเราก็ไม่ต้องว่าถ้าเป็นผู้ชายเราก็ไม่ใช่ว่าแต่งหน้ามาเลยหรือว่านุ่งกระโปรงมาเลยพี่น้องครับก็ไม่ใช่พี่น้องครับนะ เราขอบคุณพระเจ้าครับเรายินดีต้อนรับทุกท่าน นะทุกเพศสภาพครับแต่อาจารย์เปาโลบอกนะครับทุกสิ่งที่เราทำเราทำได้ครับพี่น้องแต่สิ่งที่เราทำถวายเกียรติพระเจ้าไหม แล้วเราสิ่งที่เราทำเราเป็นหินสะดุดหรือเปล่า อาเมนนะพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้า สำหรับสิ่งพระคัมภีร์ของพระเจ้าที่เปิดเผยและสำแดงความจริง ตามพระวจนะคำของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกรู้ว่า ลูกมีพระองค์อยู่ในชีวิตของลูก และในทุกสิ่งที่ลูกทำลูกสนใจ และแคร์ความรู้สึกขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระบิดา ที่ทุกสิ่งที่ลูกทำนั้น ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพระคำในเช้าวันนี้ และลูกรู้ว่าเป็นสิ่งที่ลูกนั้นจะทำเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเพื่อที่จะไม่เป็นสิ่งที่สะดุดโดยเฉพาะยิ่งกับผู้เชื่อใหม่ ทำให้เขาหลุดจากทางพระเจ้าไปพระบิดา ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของอาจารย์เปาโลที่เป็นแบบอย่าง ที่ลูกสามารถเลียนแบบชีวิตของท่านได้ เพราะท่านเลียนแบบพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์เจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับเรามีปัญญาพี่น้องคนมีปัญญานะครับคนที่มีพระเจ้า นะเราต้องสมดุลนะพี่น้องครับ ระหว่างสิทธิส่วนบุคคลของเรา กับ คนรอบข้างชุมชนที่เราอยู่พี่น้องครับอันนี้สำคัญนะครับและที่สำคัญเราทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องการได้รับการยอมรับนะพี่น้องอาจารย์เปาโลบอกชัดเจนครับ เพื่อคนเขาทั้งหลายนั้นจะได้รับความรอด นะ แล้วก็ เราทำทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าครับ นะเห็นแก่คนอื่นด้วยพี่น้องนะขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในเช้าวันนี้พระเจ้าอวยพรครับ